ผิวไม่เรียบเนียน หน้ามีหลุมสิว มีรอยแผลเป็น รูขุมขนกว้าง Venus Viva ช่วยคุณได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอลูกเกดนะคะ ที่ V PLUS CLINIC นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะฟ้าก็เข้ามาทำเลเซอร์นะคะ Venus Viva นะคะ ซึ่งเป็นเลเซอร์ตัวที่คุณหมอแนะนำว่าเป็นตัวใหม่ที่ใช้ยิงเพื่อที่จะ
กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูหลุมสิวให้เรียบเนียนและที่สำคัญเลยก็คือทำให้ผิวเราเนี่ยดู glow นะคะ แต่งหน้าง่ายขึ้น
ไปฟังคุณหมอพูดกันดีกว่า เครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
สำหรับเครื่อง Venus Viva นะคะ เป็นเทคโนโลยี Nano Fractional อาร์ เอฟ คนที่มีหลุมสิว รอยแผลเป็น มีริ้วรอยตื้นๆ รูขุมขนไม่กระชับ สามารถเก็บปัญหาได้ถึงทุกชั้นผิวเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ ฟ้าจะมารีวิวให้ดูว่าก่อนทำหลังทำนะคะ แล้วก็ในขณะทำเนี่ย ผิวเราจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมาร์กยาชากันนะคะ ใช้เวลามาร์กยาชาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีนะคะ มุมนี้นะคะ ข้างหลังฟ้าก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะ สำหรับลูกค้าที่มานั่งรอฟรีนะคะ ปังมาก
เครื่อง Venus Viva เป็นเทคโนโลยี Nano Fractional อาร์ เอฟ ค่ะ หลักการก็คือเขาจะปล่อยคลื่นวิทยุลงไปยังชั้นหนังแท้ แล้วก็มีการฟื้นฟูกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ปรับผิวให้เรียบเนียน นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Smart Scan นะคะ ทำให้ความรู้สึกระหว่างทำเจ็บน้อยมาก หรือเรียกได้ว่าแทบจะไม่เจ็บเลย ใช้เวลาพักหน้าเพียงแค่หนึ่งวัน จากนั้นก็สามารถใช้หน้าได้ตามปกติเลย เดี๋ยวเราเริ่มยิงกันนะคะ ตรงนี้เก็บรูขุมขนกัน
ตอนทำคือไม่เจ็บเลยนะคะ แต่ว่าจะรู้สึกแบบจี๊ดๆเหมือนมีอะไรช็อตอะ อันนี้เราต้องงดแต่งหน้ากี่วันคะคุณหมอ
ตัวสะเก็ด แนะนำให้งดโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะคะ ป้องกันเรื่องการอักเสบ งดแต่งหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค
ผิวหลังทำนะคะ ทันทีก็จะแบบแดงๆจากพลังงานใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ ก็คือความแดงก็จะแดงอยู่สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังทำ เดี๋ยวจะมีการลงครีม ตัวครีมก็จะช่วยปลอบประโลมผิว ลดการระคายเคืองผิวด้านบน
เสร็จแล้วนะคะ หลังทำนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเป็นแดงๆนิดนึง หลังจากนี้นะคะ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ คุณหมอบอกว่าผิวเรานะคะ จะเริ่มตกสะเก็ดเล็กๆๆๆๆนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลเซอร์ skin อีกตัวหนึ่งที่เราไม่ต้องพักฟื้นผิวเลยนะคะ รอยแดงของเมื่อวานหายไปหมดแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่าหน้าสากๆนิดหน่อยจากสะเก็ดที่มันเพิ่งตก